การที่คุณเลือกใช้ฉนวนในบ้านผิด บ้านจะกลายเป็นที่เก็บพลังงานความชื้นทันที ฝ้าเพดานก็จะขึ้นราผนังก็มีโอกาสที่จะดำ สาเหตุมันเกิดจากฉนวนบางชนิดอะมันถูกออกแบบมาเพื่อกันความร้อน แต่ไม่ยอมให้ไอความชื้นผ่านออกไปได้ คิดง่ายๆให้คุณลองเปรียบเหมือนคุณกำลังใส่เสื้อกันหนาวหนาๆในเมืองร้อน พอเหงื่อแตกปุ๊บมันก็อับทันที การเลือกใช้ฉนวนในภูมิประเทศบ้านเรา ต้องเลือกฉนวนที่ระบายความชื้นได้ ซึ่งช่างจะเรียกว่าเป็นฉนวนที่มี permeability คิดง่ายๆเหมือนคุณกำลังใส่เสื้อผ้าเส้นใยธรรมชาติ ใส่แล้วเหงื่อไม่อับ อากาศระบายออกไปได้อย่างทันที ถ้าเลือกผิดก็เปรียบดังคุณกำลังใส่เสื้อกันหนาวที่หนาจัดอยู่ในห้องที่มันอับชื้น ทีนี้ทั้งกลิ่นเหม็นทั้งเชื้อรา มันก็เกิดขึ้นอย่างทันที ในหลักสถาปัตยกรรมการเลือกใช้วัสดุที่ผิดไม่สอดรับกับภูมิประเทศบ้านของคุณจะพังอย่างทันที ในหลักฮวงจุ้ยบ้านที่อับชื้นเป็นบ้านที่ไม่มีพลังงานชี่ที่ดี balance หยินหยางขาดหาย สุขภาพคนในบ้านก็จะไม่ดีตามไปด้วยเช่นเดียวกัน เพราะการเลือกวัสดุไม่ได้ใช้เงินน้อยๆมันคือการลงทุนชีวิต ถ้าไม่อยากเลือกผิด ติดต่อเราสิครับ Feng Shui Architect เพราะเรามีองค์ความรู้ที่จะสร้างบ้านของคุณให้อยู่แล้วสุขภาพดีเงินทองไหลมาเทมาร่ำรวย